บูเราไม่อยากเล่น
ได้นะโย
เกมนี้เลย
แต่มึงไม่คิดแค่นั้นเอง
อะไรนะ
จริงๆมึงก็คิดได้แต่มึงแค่ไม่คิดแค่นั้นเอง
อ๋อใช่ใช่เรื่องพูดถูก
One heaven.
One enemy remaining.
เย็นแม่เลย
แม่เล่นออฟกูถามจริงจริงจังว่าในเล่นออฟเนี่ย
ก็เจนเล่นออฟไง
I don't care how bright you are. You'll never be a radiant. My city needs me.
ได้อยู่
I can't be away for long. Let's end this.
โยหลังโยโยหลังโย
ตั้งใจมากตั้งใจมาก
แล้วมันอยู่บนหัวโยแต่มันจะมันโดดลงไปข้างหลังอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนมันไม่ยอมเช็คกันอ่ะ
ไอ้โกมิตะเกะ
โอ้แล้วเขาลูกไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเราต้องพยายามเอา66
เจ็ดโล
Pathetic.
One enemy remaining. Flawless.
Oh, nice, nice, nice.
เรียบร้อยออก
They should probably reevaluate their approach.
มาไปไหนแล้วสตาร์ดิวแล้วเหรอมาไปตาดิวแล้วเหรอ
อาจจะ
เชี่ยกูอยากโหลด Stardew ไปเล่นกับไอ้ไม้บ้างว่ะเชี่ยอยากเห็นว่ะอยากเป็นบุญตาสักครั้งอ่ะกูทำไงดีวะอยากเห็นบุญตาไว้อะ
ไม่มีใครเก็บสแตนเลยเหรอ
Can you hear me, Seth? Can you hear me?
Healing you.
Thank you.
Reloading.
Get off.
เพื่อนเราแบบดักหลัง
ดักเพื่อนเลยอ่ะแค่นี้เก็บไปแล้วมีเพื่อนเชียร์ไป
Reloading. You should run. Spike planted.
One enemy remaining.
ไม่เห็นเหรอแต่เมื่อกี้ไม่เห็นแขน
100 Killjoy.
เพื่อนเราไม่ได้ปรับสีแดงไว้ล่ะถ้าเรามองไม่เห็น
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยลายสไลด์
ยากยากน้องยากว่ะ
ด่วน
Sage, we are the perfect pair. You give life. I take it.
I need this. Thank
เมื่อกี้มันได้เก็บป่าวะกูแต่มันถึงแม้มันไม่เก็บมันก็ซื้อได้วะ
I go mid again. ระวังนะครับ mid สามตัวนะ mid ออกมาสามตัวพร้อมกันเลยนะ
Enemy spotted B.
ใช่แล้วอาทิ
กลางมีนะป่ะ
สี่เจ็ดอ้าว
กลางตึก
The hunt begins. You disappoint. They will cower.
Placing sentry.
หัวอีกแล้ว
อืม
เขากับเจสนี่
สวยครับ
หัวกลับไง
หัวตัวเองหัวตัวเองมา
One enemy remaining.
Resource.
Nice.
Their lives are so meaningless. Might as well give them to me.
บูเพื่อนเรามันไม่ถือสไปร์ระวังบู
เราก็ไม่ต้องถือใช่ไหม แล้วแต่ ก็ไม่ถือขึ้นมาหรอก ใช่เรื่องต้องถือนะ
Blocking sight.
ถ้าเกิดเราใช้ปืนนี้ต้องสำเร็จแน่นอน ถึงเราจะยิงไม่โดนแต่อย่างน้อยก็เดินยิงได้วะ
Enemy spotted A.
Cutting their vision.
จะอยู่ข้างบนเลยเนี่ย
Cutting their vision.
เรามากระโดดข้างบนนี้นะ
My bad, my bad, my bad.
โดนสโลว์
Spike down A.
โอ้ยหลังกูนี่
You will not kill my ally.
แล้วใครเขาเอาระเบิดไปนั่งตรงนู้นวะ
Multiple enemies A.
ถอยไหมอย่าเข้าเลยเพื่อนโอ้ โหแล้วสอง
One enemy remaining.
There.
ระเบิดโคตรเที่ยวเลย
You were barely worth
เจ็บใจก็ยังไม่หมดหลังเข้าอีกไอ้เหี้ย
My city needs me. I can't be away for long.
มากมาก มากเห็นเพื่อนเก็บเอแล้วยอมไม่ได้
ทีมมันเล่นกันดีจริงบูทีมมันเล่นกันดี จริง
B B B B.
เออโอเคโอเค I go mid.
ทีมเรามันโง่ไง
ไม่ทีมมันเล่นดีทีมมันเล่นดี
ไม่แต่ทีมเราโง่ไง
เออไม่ยอมบูไม่ยอมไม่ยอมโดนด่าว่าโง่หรอกนะ
ระวัง mid peek เยอะเนาะ mid peek เยอะมาก
จะไม่เห็นมัน smoke มากเลยเนี่ย
แต่ไอคนนี้มันเล่นยังไงไม่รู้นะ
เมน่านะทิ้งบัวไอ้
แต่ว่าไออีกสองคนเล่นดีนะบู
Get out of my way.
โดมีตัวตัวหนึ่ง
โอ้แล้วกูจะเก็บสไปร์ยังไงเนี่ยไม่นะ
Still in sight.
ไม่มีไฟด้วย